สวัสดีครับพี่น้อง ตอนนี้อยู่ที่บ้านท่าม่วงนะครับ ซึ่งเป็นฝายน้ำล้นนะครับ ตอนนี้มาเบิ่งสถานการณ์น้ำนะครับ สถานการณ์ที่มวลน้ำนะครับ จากบรบือที่ว่าเขื่อนแตกนะครับ หรือพนังกั้นน้ำมันพังนะครับ ตอนนี้มวลน้ำเดินทางมาถึงอำเภอปทุมรัตต์นะครับ แล้วก็สิไหลลงไปสู่อำเภอเกษตรวิสัยนะครับ ตอนนี้น้ำระดับสูงขึ้นเรื่อยๆ นะครับ พี่น้องกำลังมาตึกแหนะครับ ผม ซอ เกษตรวิสัยก็มาตึกแหคือกันนะครับ แต่ว่ามื้อนี้บ่ค่อยได้ เพราะว่าน้ำมันขึ้นหลายนะครับ แต่ว่ามวลน้ำครับพี่น้อง คือสถานการณ์ตอนนี้นะ คิดว่าลำเสียวเฮาบ่น่าจะรับน้ำได้นะครับ คำว่าบ่น่าจะรับน้ำได้นี่ก็คือมันสิบ่าออกนะครับ มันสิไหลบ่าออกไปสู่นาข้าวพี่น้องนะครับ ตัวอย่างเช่น ไหลลงมาจาก ตอนนี้ถึงวาปีนะครับ เลยวาปีมาแล้ว ก็สิเข้าปทุมรัตต์นะครับ ตอนนี้มวลน้ำอยู่เหนือปทุมรัตน์นิดหน่อยนะครับ ถ้าว่าคืนนี้นะครับ คืนนี้จะมาถึงตรงฝายบ้านท่าม่วงนะครับ ในคืนนี้นะครับ แล้วก็พี่น้องเกษตรกรหรือเกษตรกรรมกำลังเคลื่อนย้ายนะครับ เคลื่อนย้ายหมูนะครับ เป็นหมูเลี้ยงนะครับ เป็นหมูเลี้ยงอยู่คอกนะครับ แล้วที่นี่เพื่อเป็นการเซฟตี้นะครับ ก็ต้องเอาหมูขึ้นไปอยู่ที่สูงนะครับ พี่น้องกำลัง พี่น้องมาเบิ่งมวลน้ำที่มันไหลครับ ตอนนี้ ไหลแฮงไหลเชี่ยว จนบ่สามารถที่สิเอากระชังที่เคยใส่ปลาเต้นได้นะครับ เพราะว่ามันไหลแฮงนะครับ ครับ นี่คือระดับน้ำนะครับ ระดับน้ำที่มันขึ้นมาตอนนี้นะครับ สูง ปีที่แล้ว 2-3 ปีที่แล้ว กะบ่เคยขึ้นมาสูงปานนี้นะครับ ในเดือนนี้นะครับ ในเดือนกรกฎาคมเฮานี่นะครับ ส่วนมากแล้วน้ำที่ขึ้นประมาณจักกันยานะครับ ส่วนมากแล้วจะขึ้นกันยานะครับ ปลายสิงหากันยานะครับ แต่ว่าปีนี้มากรกฎาเลยครับ ถือว่าเขาเอิ้นปีลานีญาเนาะ ปีฝนหลายนะครับ เมื่อกี้พายุดิเปรสชันเข้านะครับ พายุดิเปรสชันเข้าตรงใจกลางอีสานเลยนะครับ หลายๆ จังหวัดก็ได้รับผลกระทบ ตอนนี้มวลน้ำนะครับ เบิ่งพี่น้องภูมิปัญญาชาวบ้านหาปลา ลากยางนะครับลากยาง แล้วก็สิลองตึกแหเบิ่งพี่น้อง สิลองตึกแหเบิ่งว่าเทื่อมันได้ คันบ่ได้ก็สิแวะตลาด ซื้อหมูไปเฮ็ดหมูกระทะ <laughs> คันได้ก็สิจี้ปลา นะครับ อุ้ย ถึกหลาย ถึกหลายถึกหลาย เอา พี่น้องเอาซ้ำอีกก่อน